รู้กันหรือยัง ถ้าแต่งงานกับคนที่ใช่ทุกๆวันจะเป็นวันวาเลนไทน์ถ้าแต่งงานกับคนผิด ทุกๆวันจะเป็นวันเชงเม้ง ถ้าแต่งงานกับคนขี้เกียจทุกๆวันจะเป็นวันแรงงาน ถ้าแต่งกับคนรวย ทุกๆวันก็จะเป็นวันตรุษจีน ถ้าแต่งกับคนที่ทำตัวเหมือนเด็ก ทุกๆวันก็จะเป็นวันเด็ก ถ้าแต่งกับคนจูจี้ขี้บ่นทุกทุกๆวันก็จะเป็นวันพ่อวันแม่ ถ้าแต่งกับคนเจ้าระเบียบ ทุกทุกๆวันก็จะเป็นวันครู ถ้าแต่งกับคนชอบห้ามนั่นห้ามนี่ทุกทุกๆวันก็จะเป็นวันพยาบาล ถ้าไม่แต่งงานเลยทุกๆวันก็จะเป็นวันประกาศอิสรภาพ ถ้าแต่งงานแล้วไปกันไม่รอด เลิกกัน วันนั้นก็จะเป็นวันเลิกทาสนะจ๊ะ